เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนเราม ห้าเราได้ถูกอาจารย์คัดเลือกให้รำเปิดพิธีเปิดตึกเรียนใหม่การแสดงมีหลายชุดชุดแรกเป็นรำอวยพรชุดที่สองเป็นรำสุขโถยส่วนเรารำระบำกฤษดาพินิหารคู่กับตัวพระซึ่งเป็นกระเทยเพื่อนเราเองปกติรำกฤษดาพินิหจำนิยมสองคู่คือตัวพระสองตัวนางสองแต่ด้วยความที่ตัวพระของโรงเรียนเรานั้นหายากจึงรำแค่คู่เดียวคือเรากับเพื่อนทุกครั้งที่ซ้อมเราจะไหว้พ่อแก่ทุกครั้งและกล่าวขอโทษทุกครั้งหากรำผิดพลาดตรงไหนเรารู้สึกใจวิววิวตั้งแต่ตอนซ้อมก่อนวันงานสองอาทิตย์แล้วแต่เราก็คิดซะว่าเราคงคิดมากไปเอง องเพราะกระเทยเพื่อนเรานางก็พอมีเซนส์แต่นางไม่ได้พูดหรือทักอะไรเราจึงไม่คิดอะไรมากทุกวันตอนเรารอซ้อมรำพร้อมเพื่อนเราจะซ้อมท่าต่างๆรอก่อนห้องซ้อมรำจะเป็นห้องกระจกนะคะกระจกรอบห้องเลยด้านหลังบนสุดจะเป็นพ่อแก่ถัดมาจะเป็นพวกชฎาเกี้ยวหัวและชุดไทยเครื่องประดับต่างๆตรงเหนือกระจกกลางห้องจะมีหุ่นนางรำตัวพระกับตัวนางวางอยู่ข้างบนทุกครั้งที่รอเพื่อนมาเราก็จะทบทวนท่ารำเพื่อให้ซ้อมไวขึ้นจะได้กลับบ้านเร็วน้องๆที่รำชุดอื่นก็จะทยอยกลับบ้านแล้วเพราะเวลาเลิกเรียนของม ห้าคือห้าโมงเย็นกว่าเราจะลงมาซ้อ มารำเด็กๆก็กลับกันเกือบหมดแล้ววันนั้นเราซ้อมรำอยู่คนเดียวแต่ความรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลาเอียงหัวรำท่าต่างๆหางตาจะมองเห็นเหมือนมีคนมารำด้วย ตอนนั้นเรากลัวมากเหงื่อแตกเต็มไปหมดทั้งทั้งที่ห้องซ้อมรำเป็นห้องแอร์แกรกกระเทยเพื่อนเราเปิดประตูเข้ามา มันทำหน้างงๆแล้วถามเราว่าเมื่อกี้ครูออกมาดูท่าให้เราเห็นยืนรำท่าเดียวกันเลย เราเงียบไม่พูดจนเพื่อนสังเกตได้ว่าเราหน้าซีดจึงให้พักก่อนแล้วค่อยมาซ้อมกันก่อนนอจะกลับบ้านคืนก่อนวันจริงเรารีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเพราะต้องรีบไปโรงเรียนแต่เช้าช่วงที่เรากำลังเคลิ้มจะหลับเราเห็นเงาจากแสงที่ลอดมาจากหน้าต่างตรงกลางห้องเราเห็นเหมือนผู้หญิงกำลังไร่รำอย่างอ่อนช้อยเรารีบข่มตาแล้วท่องนะโมตัสสะจนเผลอหลับไปพอตื่นนอนเรารีบออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าเพื่อไปแต่งหน้าทำผมตั้งแต่ก้าวออกจากบ้านหมาก็หอนทันทีเหมือนกับมันนัดกันหมาในซอยหอนดังลั่นจนพ่อเราขี่รถมอไซค์ออกมาเพื่อไปส่งเราพอมาถึงโรงเรียนเราก็มาแต่งหน้าทำผมทันทีการแต่งกายของระบำกฤษดาพินิหารเป็นชุดเครื่องใหญ่หากนึกก็ไม่ออกให้นึกถึงชุดนางสีดาในเรื่องรามเกียรติ์ไว้นะคะชุดแบบนั้นเลยพอแต่งตัวเสร็จเรารู้สึกอึดอัดมากจะว่าเพราะชุดมันแน่นไปก็ไม่ใช่แน่อึดอัดอยู่ในอก พอเราแต่งตัวเสร็จสักพักกระเทยเพื่อนเราก็เดินมาหานางแต่งตัวเสร็จแล้วเหมือนกัน นางพูดออกมาว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็รำให้จบเพลงนะมีสติไว้มากๆเราแทบอยากจะร้องไห้เพราะคำพูดของมันเราทำได้แค่พยักหน้ารับเท่านั้นจนเวลาใกล้เก้าโมงที่พิธีเปิดงานจะเริ่มการแสดงชุดต่างๆก็ไปสแตนบายที่หลังเวทีในสนามหน้าเสาธงการแสดงชุดแรกและชุดสองงอผ่านไปจนถึงการแสดงของเราเราและเพื่อนได้รำตามแบบที่ซ้อมกันมาใบหน้ายิ้มแย้มทั้งๆที่ในใจเรากลัวเหลือเกินความรู้สึกอึดอัดก็ทวีเพิ่ม ขึ้นจากรำแค่สองคนเราสัมผัสได้ถึงนางรำตัวนางอีกคอนอที่ยืนรำอยู่ข้างหลังเราเสียงดนตรีดังขนาดไหนแต่เราได้ยินเสียงหายใจฟืดฟาดออย อู้ข้างหลังเราอยากจะวิ่งหนีให้รู้แล้วรู้รอดแต่เพื่อนเราบอกเราไว้ให้รำให้จบเพลงจนถึงช่วงสุดท้ายของเพลงเราเอียงหัวไปทางซ้ายเราได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่าตั้งใจรำสิพร้อมกับความรู้สึกเหมือนโดนมือจับหัวเราให้เอียงอย่างช้าๆตามจังหวะเพลงเราเริ่มน้ำตาคลอเหมือนมือเย็นเฉียบทั้งๆที่อากาศร้อนมากในใจอยากเร่งให้เพลงจบไวๆจนอีกอึดใจการแสดงของเราก็สิ้นสุดลงเราตัวสั่นเทิ้มจนต้องมีคนพยุงเราออกจากตรงนั้นอาจารย์พามานั่งพักกระเทเพื่อนเราวิ่งตามมาอาจารย์ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเรายังไม่ทันพูดอะไรเพื่อนเราพูดว่า มีคนมารำกับพวกหนูเป็นตัวนางมายืนรำอยู่ข้างหลังชื่อเราเราหันไปมองหน้าเพื่อนเราถามมันว่ารู้ได้ยังไงคำตอบที่ได้คือก็กูเห็นเงาใส่ชุดไทยเดินตามตั้งแต่ตอนแต่งตัวเสร็จแล้วพอตอนรำกูก็เห็นเขายืนรำอยู่ข้างหลังบางทีเขาก็ประคองมือรำวันนะนอทั้งวันเราอยู่ในอาการหวาดกลัวจนต้องโทรบอกให้แม่มารับกลับบ้านวันถัดมาเรามาโรงเรียนตามปกติแต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งทักเราว่ากฤษดาพินิหารมันต้องรำเป็นคู่ไม่ใช่เหรอทำไมเมื่อวานรำกันสามคน หลังจากวันนั้นเรารีบชวนกระเทยเพื่อนเราไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นจากนั้นเราก็ทำใจอยู่นานกว่าจะเข้าห้า องค์นาฏศิลป์ได้แต่ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เวลารำอะไรก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยอาจารย์และคนอื่นๆเชื่อว่าวิญญาณตนนั้นคงอยากให้การแสดงของเราออกมาอย่างไม่ผิดพลาดจึงมาคอยช่วยเหลือ